เรามาเข้าใจระบบ Shockwave ที่ช่วยให้น้องชายไม่สู้นะครับ กลับมาทำงานได้เหมือนเดิมกันนะครับผมหลายๆคนนะครับ ตั้งตั้งคำถามว่าทำไมนะครับผมไปทำ Shockwave แล้วมันไม่ได้ผล นะครับผมวันนี้เราจะไม่ได้มาโจมตีนะครับ แต่เราจะบอกถึงที่มานะครับ หลักการทำงานของ Shockwave นะครับ หลักการแล้วนะครับ สไลด์อันนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าหน้าที่ของ Shockwave ก็ทำในเรื่องของเรื่องของกล้ามเนื้อ ฟื้นฟูเส้นประสาท คือหมายถึงว่าร่างกายเรานะครับ มันจะสามารถฟื้นตัวได้เองอยู่แล้ว ถ้าเราพักผ่อน แต่ Shockwave นะครับ จะส่งคลื่นสั่นเข้าไปนะครับ เพื่อทำหน้าที่นี้ตั้งแต่ฟื้นฟูกล้ามเนื้อ ฟื้นฟูเนื้อเยื่อต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าดูภาพนี้ นะครับผมก็จะเห็นมากขึ้นนะครับ ขอโทษนะครับผมอันนี้นะครับเขาก็จะบอกนะครับผมว่า มันใช้ในการรักษาโรคอะไรบ้างนะครับผมแล้วสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะบอกวิธีการนะครับที่ใช้ทำงาน นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลนะครับไปใส่ไว้ในเว็บไซต์ของ Ed-Thai อีกครั้งหนึ่งนะครับผมและเพื่อให้ให้เห็นภาพนะครับว่าไอ้เรื่องกล้ามเนื้ออะไรต่างๆนะครับ จริงๆแล้วเทคโนโลยีอันนี้นะครับ ถูกเครื่องนี้ครับถูกเอามานะครับ เพื่อใช้รักษาในส่วนของเวลาเราออฟฟิศซินโดรมหรือเราไปออกกำลังกายที่แบบแทนการนวดหลักการเดียวกับคล้ายๆฝังเข็มนะครับผมแต่ว่ามันเป็นเทคโนโลยีจากตะวันตกนะครับผมก็คือ ถ้าเกิดคุณเชื่อเรื่องการฝังเข็ม อันนี้ก็หลักการใกล้เคียงกันแต่ใช้เป็นคลื่นเข้าไปนะครับผมซึ่ง ตั้งแต่เนื้อเยื่อเส้นเลือดแต่หลักๆแล้วนะครับ และในอาการของนกเขาไม่ขันนะครับ เราจะพูดแค่ในส่วนของเลือดนะครับ แล้วทำไมถึงใช้แล้วมันไม่ได้ผลนะครับ เพราะว่า ดูจากรูปด้านนี้เลยนะครับ หลักการแล้วก็คือว่าเมื่อเส้นเลือดอะไรต่างๆนะครับ มันขอดจากการที่มีอะไรไปอุดตันนะครับ หรือว่าเลือดมันสกปรกมาก ถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงเวลาเราเอาสายยางตากไว้กลางแดดนะครับ แล้วมันมีตะกอนนะครับ แล้วเราเอานิ้วไปเคาะหรือเอาผ้าไปดันนะครับ ให้ตะกอนมันออกไปครับ มันหลักการเดียวกันนะครับ ที่ Shockwave ไปทำในหน้าที่จูเราคือทำให้เลือดมัน flow นะครับ ดังดังผมทำเมาส์แบบลากวางให้นะครับเห็นไหมครับ ให้เลือดมัน flow ฉะนั้นนะครับ ให้แคบลงมาอีกเพื่อให้เห็นภาพนะครับ ผมเห็นไหมครับหลอดเลือดเราเนี่ยครับข้างบนนะครับ มันจะเหมือนกับมีสิ่งเจือปน ซึ่งสิ่งเจือปนเนี่ยทั้งดีและไม่ดีนะครับ เปลือกแคปซูล น้ำตาลอะไรต่างๆนะครับ มันทำให้เลือดไม่ flow เพราะจูของเราแข็งขึ้นได้นะครับ เพราะเลือดวิ่งเข้าไปนะครับผม ฉะนั้น ตอกย้ำความเชื่ออันนี้นะครับ จริงๆแล้วจะมีเว็บไซต์ของคุณหมอที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานิดนึงนะครับ เริ่มพูดเลยนะครับว่าทำ Shockwave กับเราได้ผล เพราะเราใช้เทคโนโลยี พี อาร์ พี ช่วยก็คือการทำความสะอาดเลือดตรงนี้นะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ฟูไปเรื่อยๆจนถึง สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผมถึงบอกไงครับว่าถ้าเกิดคุณเข้าใจจริงๆแล้วนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วการกินไวอาก้านะครับ การทาน Shockwave นะครับผมหลักการหลักๆแล้วคือทำให้เลือดวิ่งเข้าไปที่จู หัวใจของเรา สามารถดันเลือดเข้าไปในความดันปกติได้อยู่แล้ว ฉะนั้นคำว่าให้จูกลับมาทำงานได้เหมือนเดิม ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เลือดกลับมาเหมือนเดิม ถ้าเกิดเข้าใจ concept นี้นะครับ คือต้องพูดว่า Ed-Thai ดอท โอ อาร์ จี นะครับ ก็ใช้ concept นี้คือเราทานผลิตภัณฑ์เข้าไปแล้วทำความสะอาดเลือด ซึ่งถ้ามองในประเด็นนี้นะครับ ผมมองว่าในเทคโนโลยีที่ทำความสะอาดเลือดที่อยู่ในท้องตลาดนะครับ ของเรา สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ในการทานอาหารเสริมเข้าไปนะครับผม ส่วนเทคโนโลยีอื่นๆนะครับ ที่ใช้กับหลักการทำความสะอาดเลือดเหมือนกัน ก็จะไล่ไปนะครับ ที่เขาโฆษณาว่าประมาณ สองพันเก้าร้อย หรือใดๆก็แล้วแต่เป็นต่อครั้งนะครับ ถ้าเกิดคุณได้ศึกษาข้อมูลในส่วนของการทำ Shockwave มากขึ้น เขาจะระบุไปเลยนะว่า การทำ Shockwave ให้ได้ผลต้องทำกี่ครั้งนะครับ นั่นหมายความว่าเก้า สองพันเก้าร้อย คูณกันไป แต่พูดแบบเป็นกลางนะครับ เพดานจะอยู่ที่ไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน นะครับ ต่อ หนึ่ง เซตอยู่แล้วนะครับ จะไม่มากกว่านี้ เพราะมันมีการแข่งขันที่สูงขึ้น ราคาเลยมีเพดานอยู่ ผมถึงบอกว่าถ้าคุณเตรียมเงิน สี่หมื่น ไว้แล้วนะครับผม แล้วลองเปิดใจทำความสะอาดเลือดด้วย ราคา สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ก่อนไหม ถ้าไม่ได้ค่อยข้าม step เพราะว่าผมเห็นพี่ๆหลายคน พอผมทำเรื่องการเกี่ยวกับ Shockwave อะครับ ก็มีมาคอมเมนต์ว่าเคยเสียเงิน สองหมื่น กว่าบาทแล้วก็ไม่ได้ผล ไม่ใช่เทคโนโลยีเขาไม่ดี แต่เนื่องจากว่าเขายังไม่ได้เอา องค์ความรู้เกี่ยวกับการทำความสะอาดเลือดมาใช้ด้วย จริงๆแล้วมันต้องใช้คู่กันนะครับผม ยังไงก็อยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูในโปรไฟล์ปอยก่อนได้เนาะ ก็จะเป็น ไลน์ ไอ ดี เอ็ม เอ เอ็น ยู ซี เอช อี เอ ที แล้วก็หรืออยากจะโทรมาคุยนะครับ หรืออยากจะไปที่ช่อง YouTube นะครับ พี่ๆก็วันนี้ก็เลยเอาเทคโนโลยีเรื่องเกี่ยวกับ Shockwave นะครับ มาฝากกันก่อนนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้